ก่อนที่ผมจะเรียนจบฮะประมาณ21 22ฮะคราวนี้เป็นเนี่ยเป็นนานเลยเป็นเกือบนี่ผมเป็นมาเกือบปีแล้วนะฮะ
อืม
เกือบปี
ลมพิษนะฮะประมาณ 8 เดือนแล้ว
ครับ ครับ
ก็พยายามหายามาทานพอหายามาทานเนี่ยมันก็หายช่วงที่เราทานยาแต่ว่าพอทิ้งไว้สัก2-3
อืม
วันเนี่ยที่เราไม่ทานเนี่ยมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณหมอคือต้องทานมาเรื่อยๆเลยอะฮะ
ใช่ใช่ นี่
มันไม่หายขาดสักที
เดี๋ยวขอตรวจดู
ให้ตรวจสุขภาพก่อน ต้องดูที่โพรงจมูก
โพรงจมูกนะ
เออนะฮะเพราะว่า
อ๋อ เนี่ย
อาหมอประกิตนี่จะรู้เลยนะว่ามันจะมีเชื้อ
ที นี้ขอ แม่ดูทีหนึ่งนะ
อุปกรณ์ ต้องแมะก่อน
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวก่อน
หวัง
อ่า
อะไรนะครับ
ทีละครั้ง
นี่คือวิธีแมะของหมอจีนโบราณนะครับ นะ ก็เหมือนการจับชีพจรนะฮะคุณผู้ชมใครที่เคยไปหาหมอจีนนะฮะก็คงจะรู้วิธีนะครับนะฮะแล้วก็
ข้างนี้ที
ถือว่าเป็นแพทย์แผนจีนโบราณนะฮะ ที่เราใช้ภาษา ง่ายๆเรียกเขาว่าหมอแมะนี่แหละนะครับจะได้รู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับนอกเหนือจากเขาเป็นภูมิแพ้เป็นลมพิษ
นี่ข้างซ้ายนี่จะเป็นมากเพราะเชื้อตัวนี้มันเกาะอยู่แถวโหนกแก้มข้างในนะ
ฮะ อ่าครับ
ทีนี้ก่อนที่ฉีดยาก่อนนี่มันเข็มเดียวหายใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเชื้อยังน้อยอยู่
มัน
ยัง
อืม
สกัดไว้
ทีนี้ มาเว้นมาเป็นปีๆนะ
ครับ
เชื้อนี่ก็สะสมมากเข้ามากเข้ามันก็ดื้อต่อยา
อืม
อืม
ไม่เคยได้ผลเห็นไหมตัวเชื้อตัวนี้
อืม อืม
นี่คือตัวนี้
อ๋อนี่คือตัวเชื้อที่ออก
อืมนี่คือเชื้อที่
ตัวเชื้อนะ
มาจากร่างกายเรา
อยู่ข้างในเราใช่ไหม
ที่ เชื้อตัวนี้มันเป็นกาฝาก
ครับคุณหมอ
ที่เกิดขึ้นจากหวัด
อืม
ส่วนมากปัจจุบันนี้ส่วนมากเวลาเป็นหวัดก็หันไปใช้ยาลดน้ำมูกแห้งฉับพลันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ในน้ำมูกตัวนี้แห้งไปปุ๊บ มันในตัวนั้นมันมีเชื้อ
อืม
เนี่ยมันก็เกาะติดอยู่ในโพรงของจมูก
อืมคือมันไม่หลุดไป
มันก็เมื่อกาวติดอยู่ฝาผนังมันก็ลามขึ้นมาเป็นเซลล์
อื ม ครับ
ครับ
คล้ายกับหอยที่มันแปะอาศัยอยู่
อ่าฮะ
ครับ
แต่เชื้อตัวนี้ทำไมเรากินยาฉีดยาไม่สามารถฆ่ามันได้ เพราะ ในโพรงจมูกมันมีเยื่อบางๆเหมือนเยื่อปาก
ครับ ฮะ
กั้นเอาไว้อยู่
ครับ
ขั้นเอาไว้ใช่ไหม
อืม
ฮะ
ไอ้ฤทธิ์ยามันไม่พ้นจากเยื่อตัวนั้นมาฆ่าเชื้อออกมาได้
ครับ
อ๋อ
ฤทธิ์ยาไปตามเลือดนะเลือดถึงไหนฤทธิ์ยาถึงนั้น
ครับครับ
อืม
อืม
จึงไม่หายขาด นะ
ครับ
ครับ
เพียงแต่หายชั่วระยะให้
อืม
ปลายประสาทของเราหายไป
เหมือนกับไประงับมันแป๊บหนึ่งนะ
ความรู้สึกหายไปชั่วระยะหนึ่ง
ครับ
คันไม่รู้สึกใช่ไหม
ครับผม
เจ็บไม่รู้สึก
อืม
มันก็หายเห็นไหมทุกตัวจะกินแล้วง่วงนอน
อืมใช่ครับ
เห็นไหมนี่คือความจริงแต่เชื้อตัวนี้
ฮะ
นะเราสอดยาสอดอย่างนี้
ครับ
คือยานี่เราไม่ใช่ มีกดกัดเนื้อเยื่อไม่ใช่นี่เข้าปากกินได้
อ่า
ครับ
นี่เข้าปากเนี่ย
สามารถทานได้ ฮะ
เข้าปาก
ครับ
อ่าครับผม
อืม
เนื้อเยื่อดีๆมันจะไม่แสบ
ครับ
อืมถ้ามันเป็น
นอกจากคนที่เป็นอยู่ถ้าเป็นมากมันจะแสบมาก
อืม อืม
แค่
อ๋อ
พอยาไปโดนปุ๊บมันจะแสบเลยรู้สึก
นี้ นี่ใช้ไม้จิ้มฟันพันสำลีแหลมๆอย่างนี้
ฮะ
นะคัตบันใช้ไม่ได้เพราะว่าหัวมันใหญ่
ครับ
อืม
นี่จุ่มยานี่ก่อน เนี่ย
จุ่มน้ำยา
จุ่มน้ำยาน้ำเพื่อให้ติดยาผงไง
อืม
ครับ
นี่
อ๋อ
เนี่ย แล้วก็ยาผงนี่เป็นอย่างนี้ผสมไข่มุกอยู่ในนี้ นะ แล้วก็ เคาะให้ตะแคงก่อนนะ
ครับ
อืม
นี่เราป้ายอย่างนี้ทีเดียว นะอย่างนี้ทีเดียว
อืม
อืม
แล้วก็สอดเนี่ยวิธีการสอดเนี่ยจะบอกให้ จะสอนให้
ครับ
สอนอย่างนี้
สอดเข้าไปในรูจมูก
สอด
แล้วนอนได้
นอนเตียง
งั้นก็ต้องเตรียมพาขึ้นเตียง
ครับผม
นอนเลยเราสอนให้
<laughs> เดี๋ยวน้องตั้มขึ้นเตียงก่อนนะครับ
ใช่
<laughs> นะครับ
เป็นข้างซ้ายครับตะแคง
กลาง
ข้างซ้ายก็
ซ้าย
กลางสาย
ต้องนอนตะแคงซ้ายนะส่วนใหญ่คือครั้งแรกนี่จะต้องตะแคงซ้ายตะแคงคุณเดี๋ยวอ๋อ ครับหมอ
นี่ก็
ถึงเวลาที่จะต้องสอด
สอนอย่างนี้สอนอย่างนี้นะ
ครับ
เนี่ย
อืม
เดี๋ยววางไว้เฉยนะ
ฮะ
เนี่ยค่อยๆ
อืม
ดุนเข้าไป
อ่า
ให้ถึงท่อน้ำตาตรงนี้
อ่า จืดเลยใช่ไหม
นะ
แล้วก็ต้องตะแคง
แต่แคงตัวให้เข้าไปถึงหางตานึง
อืม อืมนอนตะแคงเลย
หนกแก้ม นแต่แข็ง
นะน้องตั้มนอนตะ
น้ำตาไหลหน่อยนะ
เตรียมซับน้ำตาลูกผู้ชาย
ถามว่า แรกๆมันจะแสบนะน้ำตาไหล
ซับน้ำตาลูกผู้ชายหน่อยนะไม่ได้แสดงมิวสิกอะไรนะครับคุณผู้ชมนะฮะอันนี้คือยากำลังออกฤทธิ์นะฮะเราจะใช้เวลาประมาณ30นาทีนะฮะเดี๋ยวให้น้องตั้มนอนสบายๆหลับไปเลยก็ได้น้องฝัน
ใช่
ฮะ
ดีนะเดี๋ยวพี่คุยกับคุณหมอรอนะฮะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะมาถอดยาให้นะครับ ครับอาจารย์หมออย่างที่เราบอกนะว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเป็น โรคภูมิแพ้นะฮะไม่ว่าจะแสดงอาการออกเรื่องของการผ่านทางลมหายใจนะฮะเขาเรียกว่า หายใจ ติดขัด นะหรือจะเป็นหวัดอยู่บ่อยๆนะฮะหวัดเรื้อรังอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ ต้องพึ่งนะมารักษาที่ อาปกิจนี่ เยอะไหมฮะ
นี่ <coughs> คือ การรักษานี้นะมันใช้แผนจีนตำราจีน
ครับ ครับ ครับ
นะแต่ใช้สอดยา
อืม
ไม่ใช่กินยานะ
ครับ
กินยามัน แม้แต่กินยาฉีดยาก็คนไข้ไม่เคยเลย มีการว่าหายขาดไม่มี
ครับผม
ต้องอาศัยกินอยู่เรื่อย
อืม
แต่ของเราที่รักษาไปแล้ว เมื่อหายแล้วไม่ต้องอาศัยยากิน
อืม
ไม่กลับมาเป็นอีกถึงเรียกว่าหายได้
อ้าว ครับผมไม่ต้องทานยาอีกแล้ว
นะ เพราะเหตุใด เพราะเชื้อตัวนี้มันไม่ใช่อยู่ในกระแสเลือด
อื
มันเป็นกาฝาก
ม อ๋อมันเป็นกาฝาก
เกาะอยู่ในโพรงของจมูก
อืมเราจะไปตัดโพรงจมูกออกก็ไม่ได้
แต่ เกาะอยู่นอกเยื่อใช่ไหมบางทีเกาะอยู่หลังลูกตา ใกล้ๆประสาทหูบ้าง
อืม อืม
เหนือเพดานบ้าง
อืม
ในนั้นจะมีเยื่อบางๆเหมือนเยื่อปากของเราห่อหุ้มเลือดไม่ไหลมาแต่เชื้อตัวนี้มันเกาะเฉยๆเหมือนหอยที่มันแปะอยู่แต่ว่ามันจะขยาย
ครับ ครับ
เป็นพืชเป็นยวงอยู่ข้างใน
อืม อ๋อ
มากเข้าทุกปี
ครับ
ทีนี้ยาที่เรากินแรกๆเม็ดเดียวอยู่อะ
อืม
กินไปหลายปีเข้ามันไม่อยู่ซะต้องเพิ่มฤทธิ์ยาขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะเพราะมันเชื้อมันมากเข้ามันดื้อต่อยา
ครับ
นะแต่ว่าการรักษาแบบนี้คือเอาเชื้อตัวจริงที่มันเกิดเหตุ
ครับอืม อืมให้มันตายไปเลย
นะ ให้มันออกมา
อืม
ไล่มันออกมาหมด
ครับ
นะถึงจะมีโอกาสหาย โดยไม่ต้องอาศัยยาระงับกิน
ครับ
นะ ไอ้เชื้อตัวนี้มันเซลล์ของมันข้างในนะมันจะมีเส้นเลือดนิดๆแล้วสอดยาให้หลังพรุ่งนี้ปลืนนี้บางทีสั่งปึ๊ดออกมาเป็นก้อน
อืม ครับ
ลื่นๆเหนียวๆ
ครับ
ไม่เขี่ยดูได้
อืม
ก้อนนั้นเป็นก้อนเชื้อ
งั้นเดี๋ยว
ถ้าเป็นนานปีเหมือนกับมันไส้ไก่อะนะ
ครับ
มันออกมาหมดเลยธรรมชาติออกมาเอง นะ
อืม เอา
โดยที่เลือดกำลังไม่มีไหล
ขุดลอกท่อไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นะใช่ใช่
อืม
โดยเลือดกำลังมันจะไม่มีไหล
ครับ
นี่แสดงว่า เป็นกาฝากเกาะอยู่
อืม โอเคนะฮะงั้นเดี๋ยวสักครู่
นะ นะ
น้องตั้มก็คงจะนอนหลับฝันสบายนะฮะเดี๋ยวเราจะไป
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ถอดยานะครับดูเวลาครบ30นาทีนะฮะเราจะไป
ใช่ใช่
ถามความรู้สึกนะของน้องตั้มเขาดูนะครับ ครับคุณผู้ชมยังไม่ถึง30นาทีนะฮะอาหมออย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเราคุยก่อนสัมภาษณ์น้องตั้มว่าตื่นยังน้อง
อ่า
ตื่นแล้วครับพี่
โอ้นอนหลับสบายนะ
<chuckles> สบายดีครับผม <chuckles>
เออแล้วหายใจข้างเดียวนี่มันทรมานไหมเนี่ย
ไม่นะครับไม่ทรมานเพราะว่าอีกข้างหนึ่งก็ยังได้อยู่ครับ
นั่นน่ะสิ
ฮะแต่ว่าได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็โอเคครับไม่ทรมานมาก
เออแล้วตอนเสียบมีความรู้สึกยังไงมั่งครับ
แสบ
ก็พอเสียบเข้าไปก็น้ำตาไหลเลยฮะ
<laughs> น้ำตาไหลเลย
<laughs> ฮะแล้วสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับตัวยามันไปโดนข้างในฮะมันรู้สึกแบบ
อืม
มันทำปฏิกิริยาฮะมันแสบอะครับผม
อ๋อแสบก็แสดงว่าเหมือนกับว่ามันไปฆ่าเชื้อด้วยแล้วก็โพรงจมูกเราเป็นแผลด้วยใช่ไหม
แสบฮะ
ครับใช่มันอักเสบอยู่แล้ว
อาจารย์ อ๋อมันอักเสบอยู่แล้ว
ครับอยู่แล้ว
อืม
อืม
ยาผ่านไปแรกๆมันก็ต้องมีแสบ
อืมครับ
แต่ครั้งที่สองมันจะเบาลงมันไม่แสบ
อืม
อ๋อครับ
มาก ถ้ามันเชื้อหมดแล้วเนื้อเยื่อมันหายอักเสบสอดยาเฉยๆมันรู้สึกแสบ
อ๋อ
ครับ
นะ
แล้วเคยร้องไห้มากกว่านี้มีไหม
อืม
ตอนนี้ตาแดงเลยนะเนี่ย
อืม
<laughs> นี่คือที่เป็นตัวยากำลังเข้าไปทำปฏิกิริยานะฮะอ้าวพอ30นาทีคุณหมอถอด
ใช่ใช่ใช่ นะ นะใช่
เดี๋ยวเราจะถามความรู้สึกว่าหลังถอดกับก่อนถอดยังไงสอดยาแล้วเป็นยังไงนะครับ
นะนะนะ โอเคนี่ดู
ครับ
ถอดดึงออกมาเฉยๆเนี่ย
ครับผม ไม่ต้องหมุนเลยใช่ไหม
ไม่ต้องนะ
อืม
ไม่ต้องกลัวคุณน้องอ้าว
นะนะ
อือฮึ
ปลอดภัยเป็นยังไง <laughs> น้ำตายังไหล
น้ำ <chuckles>
ได้ได้
<laughs> อ้าวถามความรู้สึกว่าพอถอดแล้วหายใจมันโล่งขึ้นไหม
ก็ ครับมันโล่งขึ้นเลยครับผมชัดเจนมากๆครับตอนหายใจแล้วมันจะโล่งขึ้นแล้วก็แต่มันก็ยังมีอาการแสบอยู่นิดหน่อยอะครับอืม
นะ
จ้ะเพราะว่ามันไม่ได้ดึงเอาเชื้อเอาอะไรออก
มัน
แต่เชื้อยังไม่ออกมาครับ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 
มาทั้งหมดแต่มันฆ่าเชื้อ
ครับ
อยู่ข้างในเพราะแผลที่เราอักเสบอยู่ยาก็เพิ่งจะเข้าไป
อืม
เหมือนกับไปสมานแผลไปดูแลรักษานะมันก็ยังต้องใช้เวลานะวันนี้เสียบข้างซ้าย
ครับ
อ่า
เดี๋ยววันพรุ่งนี้
เสียบข้างขวา
ยาเสียบข้างขวานะเสียบเองเป็นนะ
อืม เดี๋ยวลองถามคุณหมอดู
เดี๋ยวคุณหมอ
<chuckles> ครับ
เนี่ย
สาธิตอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะฮะขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ครับนี่คือเขาเรียกว่าวิธีการรักษานะฮะใน เขาเรียกว่าแพทย์แผนจีนนะฮะที่คนไทยหลายท่านที่ไปรักษากับอาจารย์หมอประกิตนะครับแล้วก็หายกันมาเยอะแยะมากมายนะครับคราวนี้ถามน้องตั้มแล้วกันนะในฐานะครั้งแรก
ครับ
กับการที่มา สอดยานะครับนะแล้วก็ความรู้สึกหลังจากได้สอดยาแล้ว
ครับ
เป็นอย่างไร
ก็รู้สึกว่า
สุขภาพ
รูจมูกของเราครับมันหายใจรู้สึกว่ามันหายใจคล่องขึ้นนะครับมัน
อืม
โล่งอะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีน้ำตาอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าครั้งแรกครับแล้วก็ข้างในมันคงอักเสบเยอะจริงๆครับเพราะว่าพอสอดเข้าไปมันก็รู้สึกแสบแต่ว่าพอถอดออกมามันก็เริ่
<laughs> ครับ ครับผม อืม
มหายครับมันก็เริ่มบรรเทาอาการ
ครับ
ครับผม
เอาเป็นว่าเราจะ ทิ้งระยะห่างว่าให้น้องตั้มนะครับได้ไปดูแลสุขภาพตัวเองนะครับแล้วสอดยาให้ตัวเองนั้น นะฮะได้มีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นหรืออย่างไรเดี๋ยวเราจะติดตามผลนะฮะว่า อาการมันดีขึ้นแล้วเราจะนำมาพูดคุยกันตรงนี้ใหม่นะฮะให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบว่าการรักษาพยาบาลในแพทย์แผนจีนแบบนี้เนี่ยนะฮะดูแลสุขภาพร่างกายของเราถึงแม้บางทีหลายคนเนี่ยบอกว่า ครั้งเดียว2ครั้งนะฮะมันก็เห็นผลแล้วนะฮะอย่างอาจารย์หมอประกิตบอกเรานะว่าบางคนถึง20
อืม
30 40 ครั้งก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม
มันอยู่ที่เป็นมานานแล้วเชื้อมันสะสมไป มันมาก
อืม ครับ
มันจำเป็นต้องใช้ระยะเวลานานหน่อย
อืม ครับ
ครับ
แต่
ผม
มันจะ ดีขึ้นรู้สึกรู้ตัวมันดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะ
อืม
คือเราต้องการหายขาดจริงๆคือยานมันทดสอบในตัว
ครับ
ครับ
ถ้าหายไม่มีเชื้อแล้วมันจะไม่แสบไม่มีอาการ
อืม
อืมถูกต้องเอาละนะครับงั้นเดี๋ยวน้องตั้มเดี๋ยวไป
อืมครับ
เสียบเองสอดเองรู้จักวิธีแล้วนะฮะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองแล้วก็เดี๋ยวเราพอหายหรืออย่างไรเนี่ยนะฮะปรึกษาอาจารย์หมอประ
<chuckles>
ใช่ใช่
กิต บอกว่าหายขาดหรืออย่างไรแล้วเรามาคุยกันเนาะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมาก
นี่ตรงนี้สาเหตุที่มันสิวขึ้นมันก็ เกิดจากตัวเชื้อภูมิแพ้เนี่ย
ๆอืม
ทำให้สิวขึ้นบ่อยๆนั่น
อืม
อืม
อ๋อครับ
แหละ
อ่ะนะฮะขอบคุณมากๆครับผมน้องตั้มครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับคุณพี่ขอบคุณหมอด้วยครับ
ครับ อ่ะนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่า นะฮะช่วงสุขภาพดีมีสุขของเรานะฮะก็จะนำสิ่งดีๆนะฮะเรื่องราวของการรักษาพยาบาลในแพทย์แผน โบราณทั้งไทยทั้งจีนนะครับมาให้คุณนั้น ได้ดูรวมถึงเรื่องของแผนปัจจุบันเราก็ไม่ละเว้นไม่ทิ้งอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> เพราะว่าโรงพยาบาลเราต้องเป็นที่พึ่งของคนไข้อยู่นะฮะแต่เป็นแพทย์แผนทางเลือกที่เราสามารถเลือกเพื่อสุขภาพร่างกายของเรานี่คือสิ่ง ดีๆที่เรานำมาฝากในรายการของเรานะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ